ก็เข้าใจอ้ายก็ฮู้โตดี
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับ เพลง ไข่เน่านะครับของครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับผมที่ เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามานะครับผม เพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ C นะครับ แต่ว่ากีตาร์ที่ผมเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นตามผมนะครับ กีตาร์ผมจะไม่ drop สายนะครับ ก็จะเล่น ถอยออกมานะครับ ถอยออกมาครึ่งเสียงนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่สาย 2 นะครับ ที่ช่อง 4 นะครับ hammer on มาที่ช่อง 7 นะครับ ดีดแล้วก็ hammer on มานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาเล่นที่สาย 1 นะครับ ช่อง 4 กลับไปที่สาย 2 ช่อง 7 เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ hammer on เหมือนเดิม จากช่อง 4 มา 7 นะครับ สาย 2 แล้วก็ลงมาที่ สาย 1 เหมือนเดิมนะครับ ช่อง 4 กลับไปที่ช่อง 7 เหมือนเดิม สาย 2แล้วก็ hammer on 4 มา 7 เหมือนเดิม นะครับ เล่นรวมกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ช้าๆครับ นะครับนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ตรง โน้ตสุดท้ายนะครับให้เพื่อนๆรัว pick ด้วยนะครับ ก็จะได้สำเนียงพิณนะครับ นะครับ ช้าๆใหม่นะครับ ท่อนแรกนะครับ hammer on โน้ตสุดท้ายรัว pick ด้วยครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ตรงนี้เล่นที่สาย 2 นะครับ ช่อง 4 นะครับ ดีด1ครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ช่อง 7 นะครับ สาย 2 เหมือนเดิม กลับไปที่ช่อง 4 นะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นมาที่สาย 3 ครับ ที่ช่อง 6 นะครับ แล้วก็ช่อง 4 นะครับ สาย 3 แล้วก็กลับมาที่ช่อง 6 เหมือนเดิมครับ สาย 3 กลับไปที่ช่อง 4 นะครับ คราวนี้นะครับ ขึ้นมาที่สาย 4 นะครับ ช่อง 6ต่อไปนะครับ ลงมานะครับ ที่สาย 3 ช่อง 4 แล้วก็มาที่ช่อง 6 นะครับ สาย 3นะครับ แล้วก็ลงมาที่สาย 2 ครับ ช่อง 4แล้วขึ้นมาที่สาย 3 ช่อง 6 ลงไปที่สาย 2 ช่อง 4 พร้อมกับรัวปิก นะครับ เล่นให้ดูนะครับ ช้าๆนะครับ ท่อนที่ 2 นะครับ นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับอันนี้ก็คือท่อนแรกนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปก็เล่นเหมือนกันกับท่อนแรกเลยนะครับตรงนี้นะครับ Hammer on จาก4มา7นะครับสาย2ครับ แล้วก็ลงมาที่สาย1ช่อง4กลับไปที่สาย2ช่อง7แล้วก็ Hammer on จาก4มา7เหมือนเดิม ลงมาที่ ตำแหน่งเดิมนะครับสาย1ช่อง4ขึ้นมาที่สาย2ช่อง7ต่อไปนะครับ Hammer on นะครับลงมาที่สาย1นะครับ Hammer on จากช่อง4มาช่อง7นะครับ จะต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ท่อนแรกกับท่อน2นะครับท่อน2จะขึ้นมา ท่อนแรกนะครับ นะครับแต่ว่าท่อน2ก็เล่นเหมือนท่อนแรกนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ Hammer on นะครับแล้วก็รัวปิกด้วยนะครับ Hammer on จาก4มา7นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปนะครับเข้ามาเล่นที่ช่อง11นะครับสาย1นะครับ แล้วก็ ช่อง14นะครับสาย1จะเล่นตรงนี้จะเล่นสาย1หมดทุกโน้ตเลยนะครับค่อยถอยออกไปนะครับ นะครับเริ่มที่ช่อง11ก่อนนะครับ แล้วก็ช่อง14แล้วก็ถอยออกมาช่อง9นะครับ แล้วก็ช่อง11ถอยออกมาช่อง7ช่อง9แล้วก็ถอยออกมานะครับ ช่อง4นะครับ แล้วก็ช่อง7แล้วก็ถอยออกไปอีกนะครับช่อง2นะครับ แล้วก็มาช่อง4นะครับ เล่นช้าๆให้ดูนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปขึ้นมาเล่นที่สาย2ครับที่ช่อง4นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ช่อง7นะครับ แล้วก็จบที่สาย1นะครับช่อง7รัวปิก นะครับแล้วก็ส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับผม ถ้าไม่ทันยังไงก็ขอให้เพื่อนๆกรอกลับดูนะครับ ถ้าท่อนไหนที่ผม สอนเร็วเกินไปนะครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้านะครับมีคลิปไหนดีๆเพลงไหนดีๆนะครับเทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับกีตาร์นะครับ หรือว่าอะไรแปลกๆนะครับเกี่ยวกับ การเล่นกีตาร์นะครับผมจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ